จริงๆแล้วบางคนอาจจะเรียกกัญชงหรือกัญชาหลายคนอาจจะแบบมีความสับสนกันแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามานั่งดูกันจริงๆนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะผมจะเล่าในมุมมองของผมว่าจริงๆทุกอย่างบนโลกใบนี้ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์เน้นคำนี้เลยนะครับผมเชื่อว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันมีประโยชน์หมดแล้วแล้วแต่ว่าเราจะหยิบนะครับส่วนไหนของสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์นะครับตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องนี้นะแต่ว่ามีคนถามมาก็พอสมควรนะครับก็รู้สึกก็น่าจะมาเล่าแต่ว่าผมจะเล่าในบางมุมเท่านั้นเพราะจริงๆถ้าเล่าหมดเนี่ยจริงๆมันเยอะมากนะผมใช้คำว่าแบบมันเยอะมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับเยอะมากๆนะครับถ้าใครได้มีโอกาสนะครับก็อย่างเช่นเราดูอันนึงแล้วกันที่เป็น standard นะครับที่น่าจะไปหาดูได้นะครับก็คือองค์การอาหารและยาทำข้อมูลแบบนี้นะครับซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็น paper เป็นกระดาษ แต่ข้างหลังเนี่ยเขามีเลยว่าถ้าเราโทรถาม 1 156 กด 3 นะครับหรือว่าให้โทรไป 025907771 เนี่ยได้ข้อมูลอะไรมากขึ้นเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับแล้วก็โอเคนะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามองค์การอาหารและยาได้นะครับมีข้อมูลอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่านะครับในมุมมองของผมให้ฟังนะครับเพื่อเราจะได้สามารถได้เห็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันในฐานะที่ผมเป็นหมอเนี่ยเวลาเราเห็นอะไรบางอย่างนะครับที่น่าจะมีประโยชน์กับมนุษย์นะครับน่าจะมีประโยชน์กับคนไทยเนี่ยเราหยิบส่วนไหนนะครับของสิ่งเหล่านี้มาสร้างประโยชน์ได้บ้างนะครับมาเราดูกันสักนิดหนึ่งนะครับเวลาเราดูนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะกัญชากับกัญชงคืออันเดียวกันไหมนี่อันนี้เขียนดีนะผมขออ่านแบบนี้จะง่ายนะครับที่จริงกัญชาเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า cannabis อยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ากัญชงเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะต้นใบเนี่ยแทบจะคล้ายกันมากเลยแต่เขาบอกว่ามีลักษณะอย่างหนึ่งนะที่แตกต่างกันก็คือปกติเวลาที่เราพูดถึงกัญชงเนี่ยเราจะรู้ว่าเมล็ดของกัญชงจะมีโปรตีนค่อนข้างสูงอ่ะอันนี้โอเคนะครับเรารู้นะครับคล้ายๆกันนะครับน้ำมันของเมล็ดกัญชงเนี่ยจะมีโอเมก้า3สูงอ่ะแสดงว่าหลายคนก็จะคิดตามแล้วว่าอ๋อถ้าโอเมก้า3สูงเนี่ยมันน่าจะ ถ้าเอามารับประทานก็น่าจะมีประโยชน์ในการนะครับ ได้โอเมก้า3คล้ายๆกับที่เรากินปลาทะเลแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือนะครับบางคนอ่านต่อนะบอกว่ามีสาร THC เนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ยต้องมีปริมาณสาร THC ในใบและช่อดอกไม่เกินร้อยละ 1% ดังนั้นแสดงว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันนะครับถ้าเราดูต้นกัญชานะครับตัวใบและช่อดอกน่าจะมีนะเปอร์เซ็นต์ของ THC มากกว่าดังนั้นตัวกัญชงก็เลยเป็นอะไรที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในหลายๆด้านได้นะครับบางคนบอกว่า THC คืออะไรนะครับแปลกันง่ายๆแบบนี้ THC ถ้าเกิดแบบแปลเป็นภาษาเคมีเขาเรียกว่า tetrahydrocannabinol นะครับซึ่งเป็นสารตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันจะช่วยนะครับออกฤทธิ์คล้ายๆกับเป็นยานะครับในร่างกายไปทำให้ ได้ประโยชน์บางอย่างวันนี้ผมก็เลยรวม4หรือ5ประโยชน์นะครับของน้ำมันตัวนี้ผมจะเจาะเฉพาะตัวนี้นะครับในมุมมองของผมว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหมอแล้วเราจะเอาไปใช้เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างนะจริงๆมีหลายด้านมากเลยแต่เอาแบบว่าประโยชน์ที่พอเอามาพูดปุ๊บโอ้โหเพื่อนๆแบบรู้เลยว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ common sense มากๆข้อที่1นะครับคือ ลดปวดเรื้อรังนะครับบางคนก็บอกว่ามันลดปวดได้หมดเลยไหมผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นหมอแล้วกันนะครับเวลาที่มีคนบอกว่ามันช่วยลดปวดเรื้อรังนะผมก็จะกด Google ดูนะครับเป็นภาษาอังกฤษว่า ตัว THC เนี่ยหรือว่าพวกน้ำมันนะครับกัญชงเนี่ยถ้าเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง chronic pain หรือว่าปวดเรื้อรังเนี่ยเจอ paper อะไรบ้างผมก็เอามาให้ง่ายๆนะครับมันมีงานวิจัยเป็นตัวอย่างบอกว่าปกติแล้วถ้าใครเคยจำได้นะครับถ้าใครพอรู้จักหรือว่ามีพ่อแม่ญาติๆเนี่ยเป็นรูมาตอยนะครับคนที่เป็นรูมาตอยคือเป็นโรคข้อนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแบบปวดบวมแดงร้อนเนี่ยข้อนิ้วนะครับทั้ง10 นิ้วเลยนะครับแล้วอาการปวดเนี่ยจะเป็นมากๆตอนเช้าๆหรือว่าตอนที่อากาศเย็นๆอันนี้เขามีงานวิจัยว่ามันก็จะสามารถใช้ร่วมกับการรักษามาตรฐานเน้นคำนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้สมุนไพรสักตัวหนึ่งรวมถึงน้ำมันกัญชงเนี่ยเราสามารถใช้ได้นะครับแต่ให้เราใช้ควบคู่กับการรักษามาตรฐานทางการแพทย์นะครับโดยหมอเนี่ยเขาจะดูว่ายาที่เอามาใช้พร้อมกันเนี่ยมันเสริมฤทธิ์กันหรือมันหักล้างฤทธิ์กันเดี๋ยวเขาจะดูกันอีกทีหนึ่งเราก็ต้องมีคุณหมอช่วยนะครับถ้าว่าบางคนบอกเอ๊ะถ้าเราซื้อมาทานเองได้ไหมหลายคนก็จะเกิดความกังวลว่าเอ๊ะซื้อมาทานได้เท่าไหร่ ความเข้มข้นมันต่างกันไหมระหว่างน้ำมันกัญชากัญชงนะครับเอามาจากส่วนดอกเอามาจากส่วนแตกต่างเนี่ยมันมีสารตัวนี้ต่างกันไหมเนี่ยครับประเด็นสำคัญคือมันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าเขาผลิตเป็นน้ำมันแล้วมีความเข้มข้นแล้วเนี่ยคุณหมอเขาจะเลือกใช้ในปริมาณที่พอเหมาะพอเจาะสำหรับเราอีกตัวอย่างของงานวิจัยก็คือมันจะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะครับที่มีอาการปวดเขาเรียกว่าเป็น multiple sclerosis ก็คือเป็นคนไข้กลุ่มหนังแข็งเนี่ยครับเขาก็จะมีอาการปวดนะครับเรื้อรังบางส่วนซึ่งเขาบอกว่าน้ำมันกัญชงพวกนี้สามารถช่วยได้นะครับข้อที่2นะครับนอกจากการลดอาการปวดเรื้อรังนะครับทั้งข้อแล้วก็หนังแข็งเนี่ยจริงๆมีอาการปวดเยอะนะครับถ้าเกิดเราดูใน เอกสารขององค์การอาหารและยาก็เขียนว่าจริงๆแล้วก็จะมีอาการปวดเช่นภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทอักเสบเสื่อมแข็งแบบนี้นะครับหรือภาวะปวดประสาทนะครับที่ใช้วิธีการรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลสังเกตไหมครับภาวะปวดประสาทที่ใช้วิธีการรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลงั้นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามีมาตรฐานในการรักษาบางทีคุณหมอเขาจะเลือกมาตรฐานในการรักษาปัจจุบันก่อนแล้วถ้าไม่หายอาจจะใช้เสริมกันหรือว่าเปลี่ยนไปใช้เป็นน้ำมันกัญชงแบบนี้เป็นต้นแต่ก็ต้องปรึกษาคุณหมอแล้วกันนะครับเพราะว่าผลสุดท้ายเนี่ยใช้ปริมาณเท่าไหร่เราก็ต้องให้คุณหมอเป็นคน adjust dose อีกทีหนึ่งว่าน้ำหนักขนาดนี้ต้องใช้ยาเท่าไหร่นะครับแล้วใช้เวลาใดนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะข้อที่2นะครับ ลดวิตกกังวลและซึมเศร้านะครับคือช่วยลดอาการวิตกกังวลและการซึมเศร้าบางคนบอกว่ามันพอได้ผลพอมีงานวิจัยไหมผมก็ไปค้นมาก็มีอันหนึ่งก็น่าสนใจนะเป็นงานวิจัยที่เขาลองให้คน2กลุ่มเนี้ยคนกลุ่มแรกคือ กินนะครับน้ำมันกัญชงเข้าไปนะครับในปริมาณที่เขากำหนดไว้ในงานวิจัยรอประมาณ 90 นาที แล้วเสร็จปุ๊บก็ให้นะครับไปพูดต่อนะผู้คนที่มีคนเยอะๆแล้วกันนะเพื่อวัดว่าระดับความวิตกกังวลหรือความตื่นเต้นเนี่ยเต็ม 10 คะแนนให้กี่คะแนนแบบนี้แล้วเขาก็วัดผลนะสรุปง่ายๆก็คือเขาบอกว่ามันสามารถช่วยลดอาการวิตกกังวลได้นะครับในกลุ่มทดลองนะครับมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทานน้ำมันชนิดนี้แสดงว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะช่วยได้จริงแต่มีงานวิจัยอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวไป ดูกันอีกทีหนึ่งถ้าเกิดใครจำเป็นต้องใช้เรื่องวิตกกังวลเรื่องซึมเศร้าก็ปรึกษาคุณหมอจิตเวชนะครับคุณหมอเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการใช้นะครับน้ำมันกัญชงอยู่แล้วนะครับก็ค่อยศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันที่3ก็คือลดอาการปวดจากมะเร็งนะครับหลายคนมีคนถามผมว่า มันช่วยรักษามะเร็งไหมอันนี้ผมยังหางานวิจัยไม่เจอนะผมใช้คำนี้นะครับผมหางานวิจัยอันนั้นไม่เจอแต่ว่าถ้าเราไปดูงานวิจัยเท่าที่ผมเห็นแล้วหา search ง่ายๆอ่ะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ paper พูดกันตามตรงก็คือหา search ง่ายเนี่ยมันก็มีบอกอยู่แล้วว่ามันสามารถลดอาการปวดจากมะเร็งได้นะครับดังนั้นก็ดูว่ามะเร็งบางทีระยะสุดท้ายอาจจะรักษาไม่หายแต่ว่ามีอาการปวดตลอดการใช้สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะช่วยได้แต่บางครั้งนะครับเนื่องจากฤทธิ์มันอาจจะไม่พอนะครับคุณหมอบางท่านเขาอาจจะใช้ยามาตรฐานรวมกับน้ำมันกัญชงก็ได้ก็ให้คุณหมอที่ดูแลนะครับคุณหมอประจำตัวเป็นคนเลือกปริมาณการใช้เนาะแบบนี้ดีกว่านะครับข้อที่4นะครับก็คือลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากยาเคมีบำบัดนะครับมีงานวิจัยบอกว่าเวลาที่เราใช้น้ำมันกัญชงในปริมาณตามการทดลองนะครับใช้ร่วมกับยามาตรฐานนะครับสังเกตนะครับในการทดลองนี้เขาบอกว่ายามาตรฐานที่ลดคลื่นไส้เจียนก็ใช้นะครับน้ำมันกัญชงก็ใช้นะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับให้ยาเคมีบำบัดในคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนี่ยก็สามารถช่วยให้อาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยจากยาเคมีบำบัดเนี่ยดีขึ้นแสดงว่าน้ำมันกัญชงก็น่าสนใจในเรื่องนี้นะครับข้อที่5นะครับหลายคนต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรากินยาแต่ละประเภทในความคิดเห็นของผมนะครับซึ่งเวลาเรากินอะไรก็ตามแม้แต่นะครับเรารู้ว่ายาพาราเซตามอลเนี่ย นะครับที่เรากินกันลดไข้แก้ปวดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปเขาเรียกว่าไปแปลงร่างหรือว่าไป metabolize ที่ตับนะเรารู้อยู่แล้วนะก็เลยจะทำให้ตับเนี่ยทำงานมากขึ้นนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะใช้ยาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นยาจาก ยาที่เป็นเคมีนะครับที่สังเคราะห์ขึ้นหรือเป็นยาจากธรรมชาติที่สกัดอย่างเช่นน้ำมันกัญชงก็ตามเราจะต้องมีการศึกษาก่อนว่าถ้าเราจะใช้ร่วมกับยาตัวใดก็ตามมันมีปฏิกิริยาต่อกันหรือเปล่าอย่างแรกคือเสริมฤทธิ์กันทำให้ทั้งสองอันนี้มีฤทธิ์มากขึ้นหรือ2มันหักล้างฤทธิ์กันดังนั้นเราก็ต้องไปดูอีกทีนึงซึ่งแต่ละโรคนะครับมียาที่ใช้แตกต่างกันเนาะดังนั้นเวลาที่เราจะกินน้ำมันกัญชงลองปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะครับว่ามันมีปฏิกิริยาเสริมฤทธิ์กันหรือหักล้างฤทธิ์กันหรือเปล่านะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับก็พูดง่ายๆคือจะใช้ถ้าเกิดใครจะใช้เพื่อเป็นสมุนไพรนะครับก็โอเคถามคุณหมอสมุนไพรถ้าใครจะใช้เพื่อเป็นยาเกี่ยวกับ 4 ข้อที่ผ่านมานะครับก็ปรึกษาคุณหมอก่อน ถ้าเกิดใครไปดูองค์การอาหารยาเขาเขียนดีมากนะครับ อย่างเช่นเขาเขียนบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีกัญชงบางส่วนนะครับที่สามารถนำไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์อาหารได้นะครับ อย่างเช่นนมนะครับเมล็ดน้ำมันนะครับเป็นกราโนล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าเป็นทำเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะครับทำเป็นยาสมุนไพรก็ได้ ดังนั้นก่อนที่เราจะใช้ก็ศึกษาข้อมูลก่อน เพราะว่านะครับข้อมูลพวกนี้นะครับถ้าเราศึกษาก่อนใช้เราก็จะได้ประโยชน์มากกว่าโทษแน่นอนนะครับ บางคนบอกว่าอยากรู้เรื่องผลข้างเคียง ผมยกผลข้างเคียง 3 อันนะครับ ที่ฟังแล้วจะเข้าใจง่ายนะครับ ผลข้างเคียงอันแรกก็คือบางคนนะใช้คำนี้นะ บางคนนะครับใช้น้ำมันกัญชงอาจจะมีท้องเสียร่วมด้วยนะครับ บางคนใช้น้ำมันกัญชงจะทำให้ระดับความอยากอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปจากปกติ อีกอย่างเวลาใช้น้ำมันกัญชงบางคนจะมีอาการอ่อนเพลีย หรือง่วงนอนก็ได้อะประมาณนี้นะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจนะเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริง ๆ มันก็น่าจะใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวเดียวๆ หรือเราอาจจะใช้ควบคู่กับยาที่รักษาอยู่ประจำหรือบางโรคนะครับ เราอาจจะใช้เป็นตัวเดียวๆก็ได้ก็ปรึกษาคุณหมอนะครับกัญชงกับกัญชาเนี่ยจะต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือ เวลาที่เป็นกัญชาเนี่ยจะมีปริมาณสารนะครับที่ใช้ในการทำปฏิกิริยาในการลดปวดเนี่ยค่อนข้างมากกว่าแต่อย่างที่บอกครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะผมว่าองค์การอาหารยาก็กลัวว่าจะมีการใช้เขาเรียก overdose นะครับเขาก็เลยกำหนดไว้ว่าถ้าคนทั่วไปใช้ผมไม่รู้ผมใช้คำถูกเปล่า ถ้าเราจะใช้ในบางกรณีเนี่ยใช้กัญชงบางกรณีทางการแพทย์ใช้กัญชาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับ เพราะเรื่องนี้ผมบอกว่าซับซ้อนมากแล้วกัน เพราะว่าเวลาที่มันมีเรื่องโดสเรื่องปริมาณการใช้มีผลข้างเคียงมาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยองค์การอาหารและยาเขาก็จะหวังดีนะครับ ก็เข้ามาควบคุมในระดับหนึ่งที่ช่วยทำให้ เราซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ